เลือกเอาด่านมาให้ว่ะ ทุกคนขึ้นเข้าเกมใหม่นะ
เจอเนิร์ดอะดิอย่างเงี้ย
เนอร์สนีสแนท
นั่นไง ด่านนี้ก็ต้อง Nurse อยู่แล้ว
เดี๋ยวกูไอ้เหี้ยกับโดนตีฟรีไอ้สัตว์
เอกเลี้ยวซ้ายหน่อยดิก็ไม่ใช่พี่เอกนี่หว่าใครวะน่ะ พี่แค่นุ้ย
โอ้โห ไอ้แมทไอ้โทเทมไฟเหมือนอยู่ในแมทที่วิ่งผ่านเมื่อกี้เลยว่ะ โอ้โหโล่งไอ้สัตว์ สายยากไปแล้วนะ กูวิ่งมามองไม่เห็นเขาไอ้สัตว์
พี่เอกพี่มิกกี้ไม่ปั่นไฟ
ฉีกให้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 มันนึง สวย เครื่องหนึ่งเหรอวะ
ผมเจอโทเทมไฟผมเจอ
ตรงแมสได้ป่ะตรงแมสสี่แถวป่ะ
ไม่รู้อันนี้อยู่ตรงหิน
อ่ะแสดงว่าคนละอันละน่าจะมีอันใด
แต่แมสอาจจะเป็นถังไฟหรือเปล่าพี่
ยืนหนึ่งยืนตึงไอ้เหี้ย อีกแล้ว
พี่เขาเจอผมโอ้โหแล้วผมแย่แล้ว กำไดใครก่อ
กำดอชักว่าว
พี่มิกกี้ขอร้อง พี่มิกกี้ขอร้อง
ไปก่อนละกัน
แม่งเอ้ย
มาทำไมวะไอ้ทศ
บอดแต่ไม่ร่วง
อย่ามาหากูไอ้สัตว์
แม่งเอ้ยฮิตจังเลย
ไม่วะ
ฮิตจังเลยไอ้ perk เนี้ยฮิตจังเลยเฮ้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 ยจะแวะดึงก็ไม่แวะเนาะ แล้วก็ล้มมันอ่ะ นั่นไง
ไอ้หนุ่ยไปใกล้หน่อยดิ
เฮ้ยเขาใส่สตีเหล็กไปด้วยเหรอ
น่าจะใช่นะเพราะว่า เจอไข่หนุ่ยเหรอ
ใช่ พี่นุ้ย้
เหี้ยแล วเทรดได้เทรดก่อนนะ
เทส ทันปะวะ ทัน
สวยเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
ทัน
นิงกี้อ่ะ
ไอ้ผม มีบอลโล่อยู่ ไอ้เหี้ยแทงหลังหายดีกว่าไอ้สัตว์
แทงหลังมึงก็หายนะไอโน
โอเค
ไป วิ่งไปเลยเดี๋ยวฮิวไข่หนุ่ยยังวิ่งมาขี่กูเลย ตกลงมีสตรีเหล็กใช่ป่ะ
แน่ใจแต่ว่าตอนพี่มิกกี้เข้าตู้แล้วมันร้องอ่ะ
ไม่มี
หรือลมร้องวะ
อ๋อ ไม่รู้อ๋อไม่สตรีเหล็กกูไม่รู้มีเปล่า
แล้วเมื่อกี้พี่มิกกี้ร้องทำไมวะ
อยู่กู ก็ได้นะ
พี่ไข่นุ้ยอยู่ไหนครับผมอยู่ไกลมากเลย
โคตรโล่งเลยวะ
อยู่บนเสา
เออ <chuckles> แล้วพี่มิกกี้อะ <laughs>
กำลังจะกลับไปแล้ว
พี่มิกกี้อยู่ไหนวะ
ไม่สุดสักที
ใกล้ๆใกล้ๆ
ได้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 
เจอมั้งนะถ้าเจอนี่เฟส2แน่เลยนั่นน่ะ
โอเคมาได้ครับ
วันเสาร์ อยู่กู
เอกผมเจ็บอยู่
กูอยู่กู
อ๋อตัดสินใจป่ะ
สวย ไปทางมึงไอโน ไปหาสองคนไปหาสองคนไปหาสองคน
ผมดึงผมดึงผมดึง
ลากไปตรงนู้นเลยตรงที่โดนแขวนกันตอนแรกสองคน ไม่รู้อยู่ไหนนะ อยู่นี่
เฮ้ยทำไมบอลโล่ติดวะพี่
มันปรับใหม่ไงบอลโลไม่ต้องตีเสียงหัวใจก็ติด
อ๋อ
ไข่นุ้ยรถเหลืองระวังนะ
มาป่ะพี่
มาไม่รู้จะเจอไข่นุ้ยเปล่ารถเหลืองมากูเจอมึงเนียนไว้มึงเนียนไว้โน
ไปแล้วเจอกัน
มากูมาหากูมาหากู
เอาเฮียเจอผม
ไปหาโนอ่ะ
เจอได้ไงวะ
ก็หามึงมั้ง
ตายยากกันนะ
ปั่นเลยปั่นเลยสองคนปั่นเลย ไม่ไปไม่ไป โนอ้อมไปพิวกับพวกมิงกี้แล้วปั่นเลย
ครับ ปั่นเลย
ตาดำแม่งเด้งพอดีเลยสัตว์จัดนี้
เอกต้องมาลากมาลากมาลากมาเล่นตรงเนี้ยเออตรงมา
ตรงไหน
ผมไปปั่นตรงที่โดนแขวนกันสองคนอะ
ได้ ลากมาแล้วไอ้สัตว์ ลากมาจนโดนตีหนึ่งฟรีหนึ่งที รากมาจนเดินตีหนึ่งฟรีหนึ่งที อยู่ครับครูอยู่ครับครู
อ๋อพี่เมื่อกี้เฟสสอง
อยู่กับกูนะโอ้โหเฮียตาดำเด้งพอดีเลย ไอ้เฮียตาดำเสือกเด้งพอดีเลย ไหว
มาผมปะ
ปั่นคนเดียวเสร็จป่ะ
ไม่เสร็จ
ปั่นไปปั่นไปปั่นไปออกไปตรงบ้านฟ้าปั่นไปก่อนเอาให้เสร็จกี่เปอร์เซ็นต์
60
อยู่
ตัดสินใจ
เออชินแต่กด spacebar จริงๆมันไม่ต้องกดแล้ว
พี่เอกแยกปั่นมาครับที่ปั่นเครื่องข้างๆพี่อะ
เอาไปแล้วอะ
น่าจะกลับมานี่โน ไม่ เอ้า
ที่ปั่นเครื่องใกล้ๆพี่เลยเดี๋ยวผมไปปั่น
เขาอุ้มใครอ่ะ
เขาบั๊กก็ดิ
บั๊กก็เมื่อกี้มันติดกับผมตรงไม้อะ
อ๋อเขาบั๊กดึงหลัง ต้องไม่ให้เขาตีอะแต่ว่าเราจะแตกกันหมดละ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีตีตี ตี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 ก่อนตีทีนึงตีทีนึงตีตีตี
อ่า
หายปะ หายไหม เอาไม่หาย
เอา
ต้องให้เขาอุ้มดูดิ
หายปะวะ เอ้า อ๋อเขาแขวนอยู่
กูก็ไม่เห็นตัวไข่นุ้ยอ่ะเอ้าคือสี่คนคือเราอยู่กูเห็นในแมปครบเลยนะ
เอ้า
ให้เขาอุ้มนี่อุ้มกูได้ป่าวะ
กูไม่ได้เขาอุ้มอยู่
ภูมิวิญญาณผมอยู่
เอ้าไอ้เหี้ย
ต้องลองให้โดนไฟฉายอะ
แล้วไข่นุ้ยก็ปั่นอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
นี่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 มานี่
เออ
มานี่มานี่ มานี่ เอ้าไม่หาย
หายป่ะไม่หายด้วย เมื่อกี้ต่องนี่เออ เอ้าไอ้เหี้ยโนอยู่ดิ
เอ้าเหี้ยอะไรวะ
ป่วยกำลังมันเลยสัตว์
ต้องให้เขาอุ้มผมอะ
ไม่ได้แล้วต้อง
ตันไม้ก็ไม่หาย
ไม่ได้เหรอวะ กูพยายามจะโดดให้เขาไปเข้าตู้ไปเข้าตู้ดิไปเข้าตู้ดิเรียกเขาไปเข้าตู้ดิ เรียกเขาไปเข้าตู้เรียกเขาไปเข้าตู้แล้วให้เขาจกตู้ดิ
ตายปะวะ
ไปดิไปดิวิ่งไปปักโดดตู้เลยโดดตู้ไปโดดตู้
เขาเลิกเล่นแล้วปะน่ะ เขาไม่เล่นแล้วไปปั่นไฟ
ได้ปะ ไม่ได้เลยแม่
เปิดดิ ไม่ได้วะ
ปะปั่นเถอะปั่นเอา
ไปปั่นไฟ
โคตรเหี้ยอะไรเกม นี่เพิ่งอัพแพดมาจริงหรือเปล่า
ผมก็เคยเป็นด้วยพี่
ตีได้เดี๋ยวจะจดเกมบั๊กนี้เหรอเรียบร้อย
กำลังมันๆเลย แต่ว่าผมโดนเขาสตันแล้วมันหายนะ
เนี่ยเจอแบงค์ โดดตู้โดดทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ จกออกจากตู้ได้ปะ
ปกติโดนสตันแล้วมันหายด้วยผมเคยเป็นอะ
เออลองไปตีไข่นุ้ยดูดิ <laughs> อุ้มไข่วะหน้า
อุ้ยไฟฉายม่วงใครวะเนี่ยจิ๊ก
คือกำลังมันเกมกำลังตึงแบบได้เสียเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยคือโคตรจบเลย คือเกมแม่งกำลังมันกำลังตึงๆไอ้เหี้ยดันเป็นบั๊กทุเรศจัดเลย พับไม้สตันได้ปะมันไม่สตันให้เลยเหรอ
มันสตันแต่ว่ามันไม่หล่นให้อะ ลองดิ
แบงค์มานี่ เออไม่ได้ว่ะทุกคนเนี่ย <laughs> แบงค์ไม่เห็นพี่ไข่นุ้ยในแพทแต่ตัวแต่แบงค์แบกอยู่ <laughs> แล้วไข่นุ้ยกูก็มานั่งปั่นไฟดื้อๆเลยผมก็งงตอนแรกเห็นท่าอย่างเงี้ยท่าแบบเอ้าไอ้เหี้ยแบกไข่จะขึ้นเสาแล้วที่เห็นในแมปไม่เห็น4คนงงเลย
มันน่าจะบั๊กตอนดึงหลังไว้พี่แต่ว่ามันไม่ดึงให้
อัพแพทแล้วจริงเหรอ เกม กูจะบ้า เฮ้ย
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.